ให้เขาครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่างแมวก็จะมานำเสนอครับ ก็คืออาการของตู้ไฟฟ้านะครับ ก็คือพี่เขาบอกว่าฟ้าผ่านะพี่เนาะครับ ฟ้าผ่าเมื่อคืนแล้วก็เบรกเกอร์ทิปนะครับ แล้วก็เป็นตู้ load center รุ่นเก่าประมาณนี้นะครับ ก็ main 50 แอมป์3เฟสนะครับ380 โวลต์นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ทิปนะครับ ตอนนี้ช่างแมวก็แกะมาดูแล้วครับ ก็เช็คตรวจเช็คดู อันนี้ main ก็ main ตัวนี้จะไม่ดับนะครับ จะเป็นดับชั้น 3 นะครับ เห็นพี่เขาบอกนะครับ ก็มาตรวจเช็คดูแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ก็ จะมีตรงชุดนี้นะครับ สาย neutral นะครับ neutral จะเป็นรอย spark ทั้งหมดนะครับ ก็คงต้องแก้ไขตรงสาย neutral นะครับ ชุดนี้นะครับ ทั้งสี่เส้นนะครับ เป็น spark เป็นออกไซด์นะครับ เป็นรอยไหม้นะครับ ก็เหมือนจะละลายอะครับ ก็คงจะดำเนินการแก้ไขนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ โอเค ปิด main ย่อยให้หมดนะครับ แล้วก็จะดำเนินการตรงนี้นะครับ
เอาเลยนะช่างนะ
ครับผม ครับตอนนี้ช่างแมวก็ถอดมาแล้วนะครับ นี่ครับคงต้องตัดนะครับ ตัดที่สายกรอบไหม้นะครับ spark นะครับ เห็นพี่เขาบอกเป็น2รอบนะครับ ช่างแมวคงจะแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงอื่นก็ยังไม่แน่ใจนะครับคือตัวนี้จะวิ่งเข้าไปที่ตัวบ้านนะครับ ชั้น3เขา ก็คงต้องแก้จุดนี้ก่อนนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ จุดอื่นก็ไม่เห็นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะตรงนี้น่าจะลงกาวครับ ไปตก ฟ้าผ่าอะไรต่างๆนะครับ คงต้องตัดนะครับ ตัดรอยไหม้นะครับ ต้องขยับสายหน่อยนึง ประมาณนี้นะครับ เช็คแล้วสปาก็ต้องทำนะครับ จะขอปอกสายนะครับ นี่ช่างแมวก็ปอกสายแล้วนะครับแดงเนาะ มีเลื่อนสายมานิดนึงนะครับ ตัวชุดนี้ครับ เพื่อจะได้ขัน terminal ใหม่นะครับ ตรงที่เขา spark ต่างๆนะครับ แรงใหม่ก็น่าจะดีกว่าเดิมนะครับ โอเคยัดไว้ครับค่อยขัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะไม่สวยหรูนะครับ ใช้โครงแบนนะครับ เดี๋ยวขอ วางขันสายยึดสายกันนะครับ โอเคครับขันให้แน่นนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เช็คไอ้ ตำแหน่งสายไฟนะครับ ว่ามีหลุดมีหลวมเปล่านะครับ โอเคก็แน่นหมดนะครับ เมนก็ไม่น่าจะมีปัญหา โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเปิดแล้ววัดโวลต์ดูนะครับว่า โอเคไหมนะครับ โอเค เปิดเมนนะครับ เปิดเมนย่อยทีละอันนะครับ อ๋อชุดนี้ไม่ได้ใช้นี่ ชุดนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้ชุดนี้ ชุดนี้ โอเค ฝั่งนี้เป็นสำรองนะครับ เป็น380โวลต์ครับ เราใช้มิเตอร์เช็คโวลต์นิดนึงนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ มันติเรานี่แหละครับ ตั้ง 1,000 AC แล้วนะครับ ก็เป็นไฟ 3 เฟสนะครับ แต่เราเช็ค 2 เฟสก่อนนะ ผมเช็คที่ 220กันนะ ตั้ง 220ก่อน เช็คระหว่าง ตัว neutral เนี่ย neutral กับเฟสนะ หาขาวัดกัน นี่ครับ เฟส1ครับ220ครับ เฟส2นะครับ220เฟส3 220นะครับ เช็คตัวของชั้น3ครับ เอาบนกันนะเฟส1ครับ220นะครับ เฟส2 220นะครับ เฟส3ก็220นะครับ เช็ค380โวลต์นะครับ ตั้ง 1,000 นะครับ AC ครับ วัดคอมที่นี่ครับ นี่ครับขึ้น ประมาณนะครับ400นะครับ380นั่นเองนะครับ1กับ2 2กับ3อะไรประมาณนี้ ครับประมาณนี้นะครับ การเช็คโวลต์นะครับของ380โวลต์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะประกอบครับ ก็น่าจะครบนะครับโวลต์ก็น่าจะครบถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ช่างขอประกอบ เดี๋ยวฝาประกอบแล้วครับ โอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็นี่ครับคือเราเป็นช่างไฟก็คือลูกค้าก็บอกว่าฟ้าผ่าแล้ว เบรกเกอร์ตัดนะครับยังไงก็ คือมาแล้วก็ แกะดูด้านในของตู้ไฟนิดนึงนะครับในกรณีที่เราเป็นช่างนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าข้างใน จะเจอสายไฟละลายหรืออะไรหรือเปล่านะครับ คือบางทีก็มาอาจจะ กดเบรกเกอร์ลงแล้วก็ผลักขึ้นอาจจะใช้ได้นะครับ แต่ว่าแนวทางที่ถูกต้องก็คือต้องเช็คให้ลูกค้านะครับเพราะเราเป็นช่างนะครับ ลูกค้าไม่ได้เป็นช่างนะครับ ก็ครับก็ขอจบการเช็คซ่อมตู้ไฟนะครับรุ่นเก่านะครับ ก็คือเผื่อจะเป็นแนวทางแก่ทางบ้านนะครับและประชาชนทั่วไปนะครับหรือช่างด้วยกันนะครับ เผื่อในเจอปัญหาหน้างานจะได้ตรวจ เช็คหรือซ่อมให้ลูกค้าได้ถูกต้องนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับแก่ช่างนะครับขอบคุณครับ